นี่นะครับวิวเขาเขาผึ้งกับวนอุทยานเขาน้อย แปลงนี้เลยครับ พอดีว่าลูกค้าไม่สามารถมาโอนได้นะครับผมเนื้อที่1ไร่ครับ ราคา 480,000 เท่านั้น ล้อมรั้วให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย แนวเขตก็อยู่ตรงนี้นะครับผมเสาไฟฟ้าเราเห็นแล้ว เดี๋ยวให้ดูเสาไฟฟ้า ให้ดูไฟฟ้า แต่ว่าตอนนี้จะให้ดูน้ำก่อนเนี่ยครับน้ำประปาเดินมาอย่างนี้แล้วนะครับผม อ่ะมาดูไฟฟ้าบ้างนะครับ ปื๊ด ไฟฟ้าเนี่ยมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราสามารถที่จะมาปลูกสร้างบ้านแล้วก็ขอไฟฟ้า เข้าอยู่ได้เลยนะครับ นี่เลย โอเค ทีนี้มาดูนะครับ รอบๆบริเวณแถวนี้ อันนี้ลูกค้าซื้อแปลงใหญ่ไปนะครับผมตรงนั้นก็ยังคงมีวิวภูเขาให้ได้เห็นอีกนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ครับ มีคนมาปลูกสร้างบ้านแล้วนะครับผม ถนนหินคลุกตรงนี้ครับ เพียงแค่ราวๆประมาณ 500 เมตรครับ ก็ถึงถนนเส้น 4030 แล้ว ทางด้านนู้นมีวิวภูเขาด้วย สวยนะครับ อ่ะ แปลงนี้ครับ 1 ไร่ 480,000โฉนดครุฑแดงนส4จครับ อ๋อ อยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มีไฟทางมาแล้วด้วย นี่ไฟทางมาโอ้ยดูดีเลย อ่ะ ใครสนใจก็โทรเข้ามาครับ 0922635563 นะครับ กับผมณัชนนท์ครับ บ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยครับ